สวัสดีจ้าจอยพารวย Channel จากกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆบ้าน YouTube นำกันทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยสูตรแยก3นอยวันที่31เดือน12 2564มาให้พี่ๆ FC ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮานอยวันที่31จอยกับบ่มีผลสรุปเนาะจ้าเนื่องจากว่าจอยกับบ่ได้ทำแนวทางฮานอยลงไป 2-3 วันแล้วเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าแต่ก่อนสิไปรับชมกันเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปรับปนกันไปนะคะส่งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับหน่วยพิเศษจ้ะจะให้เด่น 0 แล้วก็ 9 วิ่งลูดจ้ะหน่วยพิเศษเด่น 0 9 วิ่งลูด เป็นสูตรแยก3หน่วยคือเก่าเนาะจ้ะ0มี 0 1 0 2 0 4 08จ้า08 9มี91 93 96 97จ้า97ปกติจ้าเด่นปกติจะให้เด่น5 4วิ่งลูดจ้า5มี50 52 57 59จ้า4จ้า40 41 45และ48จ้า48เด่น VIP จ้าเด่น VIP จะให้เด่น2และ1จ้าวิ่งลูดเนาะจ้าสำหรับสายลูดสายวิ่งห้าวเนาะจ้าเนาะ2มี20 23 26 29 10 12 17 18จ้า17 18ตัวเน้นจ้า04 93 52 48 23 17อย่าลืมไปกับทุกครั้งเนาะจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขเนาะจ้า บางครั้งก็อาจจะเข้ามาก บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า คำนวณไปตามสูตรก็อยากนำมาแบ่งปัน ถ้าพี่ FC คนไหนชอบค่อยตามเนาะจ้า แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีจ้า